เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแล้วคุณหมอไปช็อปไปชิมของอร่อยของดีที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะคะที่นั่นเขาจัดงานดีๆงานมหกรรมสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์และก็อาหารปลอดภัยจังหวัดลพบุรีค่ะเพื่อที่จะช่วยเพิ่มทางเลือกนะคะในการจำหน่ายสินค้าเกษตรและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรค่ะ ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะคะห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีตำบลกกโกอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ราชการจังหวัดลพบุรีค่ะเป็นประธานเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์และอาหารปลอดภัยจังหวัดลพบุรีครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีพิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานคิวให้แก่สถานประกอบการจำนวน ยี่สิบ แห่ง โดยมีนายศรัทธาศรีธิพงศ์เกษตรกรและก็สหกรณ์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยปลัดจังหวัดตัวแทนภาคเกษตรกรประชาชนร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะ สำหรับงานประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์และก็อาหารปลอดภัยจังหวัดลพบุรีครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรที่ผลิตสินค้าคุณภาพแก่ผู้บริโภคแบบขายตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางตามนโยบายตลาดนำการผลิตเพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้บริโภคในการซื้อสินค้าคุณภาพส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองเป็นหลักจากการบริโภคสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยนี่แหละค่ะไร้สารพิษมีประโยชน์ต่อสุขภาพและเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มทางเลือกในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าเกษตรและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร อีกทั้งเป็นการรวบรวมผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานของเกษตรกรและผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรงถึงมือเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการมีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นรวมถึงยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปค่ะได้หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพให้ความสำคัญในเรื่องของการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นด้วย ภายในงานนะคะมีการจำหน่ายสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์และก็อาหารปลอดภัยจังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ ร้านและมีกิจกรรมอีกมากมายที่เวทีกลางอาทิกิจกรรมแสดงดนตรีการแสดงก๊อปปี้โชว์การเสวนาวิชาการเรื่องอาหารสุขภาพและด้านการเกษตร โดยงานนะคะจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมบริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดลพบุรีค่ะ